สวัสดีค่ะ Golden Angel วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะว่าในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ รวมไปถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ สามถ้วย เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็6ดาบนะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะ มาไล่เรียงกันนะ ดูที่ไพ่ใบแรกกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่3ถ้วยนั้นบอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นในอดีตนะคะ มีเกณฑ์แบบได้กลับมาคุยมาพูดคุยกันหรือได้กลับมาคบกันกับคนในอดีต หรือเรียกได้ง่ายว่ามีโอกาสได้กลับไปคบกับแฟนเก่านั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่บอกว่า คุณทั้งสองคนนั้นอาจจะได้กลับมาคบมาคุยกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคู่เลยนะที่ได้มีโอกาสได้กลับไปคบหาดูใจกับคนรักเก่า หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าๆนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ เด็กถือดาบนะคะสำหรับไพ่เด็กถือดาบใบนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น ถ้า ใครมีลูกบุตรบริวารนะคะ บุตรบริวารลูกของท่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง ดื้อรั้น หรือไม่ค่อยจะเชื่อฟังคำสั่งสอนหรือคำสั่งของคุณเท่าใดนักนะคะ บุคลิกของเขาก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ถ้ามีลูกก็เหมือนว่าลูกนั้นจะเป็นเด็กดื้อหัวดื้อรั้นมีความ มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ จึงไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังพ่อแม่สักเท่าใดนัก เด็กคนนี้เหมาะที่จะส่งไปโรงเรียนประจำมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่1ถ้วยนะ สำหรับไพ่1ถ้วยใบนี้นะบอกให้รู้ว่าชาว ราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น บางคนมีความสุขแฮปปี้ดีกับคู่รักของตัวเองนะ หรือบางคนอาจจะมีคู่รักนั้นมาส่งเสริมมีคู่รักนั้นเหมือนเป็นคนที่คอย support ดูแลทุกๆเรื่องให้กับชาวราศีพฤษภอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ยังบอกอีกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงดวงอาจจะเป็นลาภลอยนะคะจากตัวคนรักของคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะ ส่วนมากแล้วชาวราศีพฤษภนะเวลารักใครคุณก็จะรักด้วยความรู้สึก นะคะไม่ได้รักด้วยสมองนะคะเป็นรักด้วยความรู้สึกด้วยความจริงใจต่อกันซะเป็นส่วนมากนะคะ ไพ่ในอดีตใบต่อมาก็คือเด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าชาวราศีพฤษภในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น ต้องมีคนแอบสืบแอบส่องนะแอบสืบแอบส่องชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะคะเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปเป็นมาในชีวิตของคุณนะคะในการดำรงชีวิตของคุณในทุกๆเรื่องเลยนะ เหมือนว่าเขาแอบชอบหรือว่าแอบปลื้มชาว ราศีพฤษภอยู่นะคะ นะ ไม่ว่าจะติดตามทาง Facebook Instagram Twitter Line ทุกช่องทางเท่าที่เขาจะสามารถติดต่อหรือสามารถดูความเคลื่อนไหวของชาวราศีพฤษภได้นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นกรณีของแฟนเก่าก็จะประมาณว่าเขา ยังมองคุณอยู่อาจจะมองอยู่ไกลๆหรือว่าอยากจะดูความเคลื่อนไหวว่าคุณเป็นยังไงบ้างมีแฟนใหม่หรือยังอะไรประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ ไพ่ใบอดีตใบสุดท้ายนะคะคือไพ่6ดาบนั่นเองนะไพ่6ดาบใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาว ราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะคุณเป็นคนที่อาจจะแบกรับความรู้สึกอาจจะแบกรับปัญหาหลายๆเรื่องที่ บางเรื่องนั้นคุณคิดว่ามันเกินแก้ไขมันเกินที่จะหาทางแก้นะคะคุณจึงแบกรับปัญหาแบกรับความรู้สึกอะไรเนี่ยไว้กับตัวเองมากมายเหลือเกินนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบอกด้วยว่า ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายลง โดยการใช้เวลานะคะคุณต้องให้เวลากับปัญหานะคะเป็นตัวคลี่คลายทุกอย่างนะคะนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักหรือว่าการทำงานอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่ต้องใช้ประสบการณ์ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลานะคะในการที่จะ ทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไปในทางที่ดีขึ้นหรือกระจ่างชัดมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภนั้นถ้าคบหาดูใจก็น่าจะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลม นะคะจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ โอเคอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาว ราศีพฤษภนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกนะคะ Queen of Cups The Sun Justice Queen of Wands และก็3เหรียญนะคะนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะมาไล่เรียงกันที่ไพ่ใบแรกกันนะไพ่ใบแรกคือไพ่ Queen of Cups นะไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้นะแบ่งเป็น2กรณีแล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะกรณีผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคุณจะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านหรือถ้าคุณแต่งงานออกบ้านออกเรือนไปแล้วนี่คุณจะดูแลสามีดูแลลูกดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านได้ดีแถมคุณเป็นคนที่เชื่อฟังสามีดี ด้วยนะคะ เก่งในเรื่องของด้านทำกับข้าวมากๆเป็นแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนนะคะ ส่วนผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะก็จะประมาณว่า ได้ภรรยาที่ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดีดูแลลูกดีดูแลตัวคุณได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วเป็นภรรยาที่ว่านอนสอนง่ายอยู่ในโอวาทของสามีด้วยหรืออยู่ในโอวาทของแฟน ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะซัน สำหรับไพ่เดอะซันใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภนั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสบางมุมนั้นคุณยังมีความเป็นเด็กนั้นซ่อนอยู่นะคะแล้วชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียง นะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่เป็นฝ่ายที่มีชื่อเสียงหรือเป็นฝ่ายที่ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาเรียกได้ง่ายว่าเป็นคนที่มีบารมีก็ได้เช่นเดียวกันนะมีหน้าที่การงานมีหน้ามีตาทางสังคมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแถมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของหมอดูด้วยนะ ถ้าชาวราศีพฤษภคนใดทำอาชีพเป็นหมอดูนักทำนายดวงนักทำนายตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่เดอะซันนะ คุณมีความแบบรักเด็กเอ็นดูเด็กเป็นพิเศษนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วง ปัจจุบันนี้ นะไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่จัสติกเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะคะมีชาวราศีพฤษภนั้นเคยคบกับชาวราศีตุลหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ แล้วอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นคุณมีความสม่ำเสมอมีความเสมอต้นเสมอปลายให้กับคนรักหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะในกรณีนี้นะแต่คุณนั้นจะไม่ชอบไปเอาเปรียบคนรักนะแล้วก็ไม่ชอบให้คนรักมาเอาเปรียบไม่ชอบการถูกการหลอกลวงถ้ารู้ทีหลังว่าถูกหลอกหรือว่าถูกเอาเปรียบจากคนรัก หรือจากเพื่อนร่วมงานหรือจากใครก็ตามเนี่ยคุณจะเสียใจมากๆนะเพราะว่าคุณถือบรรทัดฐานของความเท่าเทียมกันในทุกๆเรื่อง นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าโดยเฉพาะ ชาวราศีพฤษภที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะเจ้านายที่เป็นผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ทำงานเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องนะคะไม่ใช่มาวันๆก็ชี้นิ้วสั่งสั่งสั่งแล้วก็ไปนะคะไม่ใช่แต่เขาทำให้ลูกน้องดูนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องด้วยนะสำหรับผู้หญิงที่เป็นชาวเขาเรียกว่าอะไร สำหรับ ชาวราศีพฤษภที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส นะนี่ก็คือบุคลิกของเจ้านายคนนี้ของคุณนั่นเองนะเป็นเจ้านายที่ชอบเข้าสังคมด้วยมีความเมตตาให้กับลูกน้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญนี้ถือว่ามีนัยสำคัญนะสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองในช่วงนี้นะคะในช่วงปัจจุบัน คนที่เปิดร้านค้าขายหรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองมักจะมีลูกค้าเก่านั้นมาวนเวียนคอยอุดหนุนท่านอยู่เป็นประจำนะคะนะคุณก็จะพอไปได้นะคะไม่ใช่แบบเพิ่งจะมาเปิดกิจการยังไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะไปได้ยากหน่อยนะแต่สำหรับใครที่มีฐานลูกค้าเดิมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะยังไปรอดได้อยู่ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจโรคระบาดแบบนี้นะคะ และไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าคุณนั้นชอบทำงานเป็นทีม หรือถ้าคุณทำงานแบบฉายเดี่ยวคุณก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดนักนะ คุณจะทำงานเป็นทีมแล้วจะประสบความสำเร็จซะมากกว่านะคะในช่วงปัจจุบันนะทีมเวิร์กนั่นเองนะคะ โอเคในช่วงปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีพฤษภนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะชาวราศีตุลชาวธาตุไฟแล้วก็ชาวธาตุดินนะคะซะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อไปนะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตนะคะให้กับชาว ราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Pentacles 6 ถ้วย 10 เหรียญ 3 ดาบ แล้วก็ 6 ไม้นะคะ นี่ก็คือไพ่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะ สำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะก็คืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการลงทุนนะบางคนอาจจะปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อให้กับคนอะไรอย่างนี้นะคะหรือเป็น เจ้ามือเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการเล่นหุ้นเก็งกำไรหุ้น นะคะหรือบางคนอาจจะเก็งกำไรในรูปแบบของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันคุณเป็นคนที่ชอบทุ่มนะทุ่มในการที่จะลงทุนไม่กลัวที่จะเสียเขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในการลงทุนนั่นเองนะคะแต่ก็ขอให้ระมัดระวังหน่อยนะในช่วงนี้นะคะเพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะลงทุนแล้วอาจจะเสียหายมากกว่าได้กำไรเนาะ นะคะด้วยความที่คุณนั้นเป็นคนที่ใจใหญ่ และก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียด้วยนะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่6ถ้วย สำหรับไพ่6ถ้วยใบนี้นะคะชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่มีอายุต่างวัยกับชาวราศีพฤษภมากๆนะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากๆหรืออายุมากกว่าคุณมากๆเช่นเดียวกันนะ แต่ช่องว่างระหว่างอายุนั้นไม่สามารถที่จะมาทลายความรู้สึกหรือความรักของคุณทั้งสองคนได้นะคะเพราะว่าคุณทั้งสองคนมีความรักที่แบบเข้าอกเข้าใจกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีการ support ซึ่งกันและกัน นะคะนะถึงแม้จะมีอายุต่างกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เขาเรียกได้ว่าเป็นรักต่างวัยที่ลงตัวนะคะไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่10เหรียญ สำหรับไพ่10เหรียญใบนี้นะคะเป็นความโชคดีของคนที่ มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองในรูปแบบของเก็งกำไรที่ดินหรือทำเกี่ยวกับนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรประเภทนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้คอมมิชชั่นดีเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนนะคะแล้วชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะได้รับมรดกเป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะถือได้ว่าเป็นไพ่เศรษฐีที่มีความหมายที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะและไพ่ใบนี้ยังมีความหมายนัยสำคัญในเรื่องความรักด้วยนะคะจะมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนั้นมาพูดคุยกันในเรื่องของการจะพูดคุยกันว่าจะ ค่าสินสอดหรือว่าการที่จะไปสู่ขอให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นความรักบางคู่ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นความรักที่ เข้าอกเข้าใจกันเป็นความรักที่สุขงมพร้อมที่จะออกบ้านออกเรือนหรือพร้อมที่จะมีพิธีมงคลสมรสผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจึงมีเกณฑ์ที่จะมาคุยกันนะคะ นะในเรื่องของการสู่ขอนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นไพ่สามดาบ สำหรับไพ่สามดาบใบนี้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีพฤษภนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ว่าจะถูกหลอกนะ คุณอาจจะถูกหลอกไปเป็นมือที่3ของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวหรือคุณอาจจะรู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นมือที่3ก็ได้เช่นเดียวกันนะมันมี2กรณีนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักครั้งนี้มันมีรักสามเศร้าเกิดขึ้น นะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น เก็บงำความลับนี้ไว้คนเดียวนะคะโดยเฉพาะคนกลางนะ หรืออาจจะหลอกแฟนตัวเองแต่ตัวเองนั้นไปมี มือที่3หรือดึงมือที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักที่แบบ เจ็บช้ำน้ำใจแต่ก็แบบ มันเป็นความรู้สึกแบบมันรักสามเศร้ายังไงมันก็ไม่สามารถที่จะลงตัวได้นะ ในความรักครั้งนี้นะคะก็ขอให้ดูดีๆเวลาที่คุณจะคบใครหรือรักใครก็ตามนะคะในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอก ไปเป็นมือที่3ของความรักของคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวหรืออาจจะเป็นการถูกหลอก ในเรื่องความรักได้ง่ายๆนะคะ การใจร้อนความใจร้อนของชาวราศีพฤษภนั้น ถ้าลดอุณหภูมิลงได้ก็ควรที่จะลดลงบ้างนะคะเพราะว่าคุณจะมีความ ใจร้อนมากเป็นพิเศษนะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หกไม้ ไพ่หกไม้ใบนี้นะคะได้แสดงให้เห็นว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะหรือบางคนอาจจะได้ เลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นเงินเดือนมีเงินเดือนมากขึ้น ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในเรื่องการทำงานคุณจะต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นมีความภาคภูมิใจในตัวเองแน่ๆนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บางคนอาจจะมีการจบการศึกษาใหม่หรืออาจจะได้ทำงานใหม่ที่ตัวเองรักมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่ ก็เป็นไปได้นะคะ นี่ก็คือไพ่ในเดือนกรกฎาคมนะคะนะอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศี พฤษภเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Hierophant The Hermit และก็9ดาบนะคะ มาดูที่ไพ่สรุปก็คือไพ่ The Hierophant หรือไพ่สังฆราชนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้นะคะได้มาบอกว่า เป็นไพ่สรุปนะชาวราศีพฤษภนั้นบางคนเนี่ยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภด้วยกันเองหรือเคยคบกับชาวราศีพฤษภก็ได้เหมือนกันนะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ชอบธรรมะธรรมโมเป็นคนใจบุญสุนทานนะคะชอบทำบุญสุนทานอะไรอย่างนี้นะคะ และก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านศาสนามีความใฝ่ดี นะคะในเรื่องของการทำความดี นะต้องเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะบางคนชาวราศีพฤษภนะคะมีเกณฑ์หรือมีการวางแผนว่าจะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกหรือบางคนอาจจะเรียนจบในระดับปริญญาเอกหรือเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วก็ได้นะสำหรับบางท่านชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันนะมีชาวราศีพฤษภนั้นเคยคบกับชาวราศีกันหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ แต่อาจารย์รู้สึกได้ว่าในช่วงอนาคตนี้คุณจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากนะถ้าคุณโสดคุณก็จะสร้างกำแพงไว้สูงมากจน ใครต่อใครที่จะเข้ามาจีบชาวราศีพฤษภนั้นเข้ามายากหน่อยนะเพราะว่าเขาสร้างกำแพงไว้สูงมากนะเพราะว่าเขาเสียใจแต่ละครั้งเขาก็จะสร้างกำแพงสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นะแต่เขาก็ดูมีความสุขดีกับตัวเองชอบความสงบไม่ชอบงานปาร์ตี้ไม่ชอบความวุ่นวายชอบที่จะมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะคะในสาขานั้นๆที่คุณเชี่ยวชาญนะแต่คุณไม่ได้เป็นคนที่อวดดีอวดเก่ง นะคะไม่ได้เป็นคนที่คุยโว้โอ้อวดใครทั้งนั้นนะคะแต่คุณเป็นคนที่คมในฝักมาก นะคะเป็นคนที่มีความรู้ว่างั้นเหอะนะคะ นะ ถ้าคุณเป็นผู้อาวุโสหรือเกษียณอายุแล้วก็จะเป็นที่นับหน้าถือตากับลูกศิษย์หรือคนรุ่นหลัง นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตนั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบสำหรับไพ่เก้าดาบคุณมีเกณฑ์ที่จะนอนไม่หลับปวดหัวเป็นไมเกรนสายตาพร่ามัวได้ง่ายนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ นะความคิดกังวลส่วนมากชาวราศีพฤษภนั้นจะคิดในเรื่องของการทำงานการที่จะหาเงินนะคะแล้วก็รองลงมาเป็นในเรื่องของความรัก นะคะคิดมากเช่นเดียวกันนะนอนไม่หลับเลยแหละบางทีใกล้จะหลับแล้วมันก็ นึกขึ้นได้แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้นอนไม่หลับไปเลยทั้งคืนอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปหลายคนเช่นเดียวกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะนะ โอเคนี่ก็คือไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือในอนาคตคุณมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดิน ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟรวมไปถึงชาวราศีพฤษภราศีกันย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ วันนี้ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Golden Angel นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ